สวัสดีค่ะ หนิง KarmicKensho ค่ะ ชาวราศีพฤษภประจำวันที่ ยี่สิบถึงยี่สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ สัปดาห์นี้โดยรวมนะคะ เป็นเรื่องของการวางแผนนะคะ วางแผนชีวิต วางแผนอนาคต หรือเรื่องของการงาน เรื่องของวางแผนธุรกิจนะคะ ชาวพฤษภมีโอกาสเติบโตก้าวหน้าต่อไปนะคะ ด้วยความมุมานะ หรือว่าพยายามของตนเองนะคะ เรื่องงานโดยรวมนะคะ ถือว่าเป็นสัปดาห์ที่โชคดีนะคะ ใครที่รอคอยข่าวดี รอคอยความก้าวหน้านะคะ ก็มีโอกาสได้รับความสำเร็จ การเงินก็จะได้โชคลาภฟุกๆนะคะ หรือว่าได้เงินมาใช้จ่ายคล่องตัวมากขึ้น ใครที่รอเรื่องของค่านายหน้า เงินรางวัล ค่าคอมมิชชั่นนะคะ เงินตกเบิกต่างๆ ก็มีโอกาสได้รายรับในช่วงนี้เจ้าของกิจการนะคะ ธุรกิจรุ่งเรืองมากขึ้น มีเกณฑ์เติบโตขยับขยายได้นะคะ ช่วงนี้อาจจะเป็นช่วงที่ใจดีนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของเงินโบนัส เงินก้อนเงินกำไร มีการแบ่งปัน มีการแจกจ่ายกันมากขึ้นนะคะ การเงินอย่างที่กล่าวไป มีเกณฑ์ได้โชคลาภฟุกๆเข้ามา หรือบางรายนะคะ อาจจะทำงานประจำ แล้วก็มีงานเป็นจ็อบ หรือว่าฟรีแลนซ์เข้ามาหรือการเดินนายหน้าแบบจำเป็นนะคะ การแสดงสายบันเทิงต่างๆ ช่วงนี้การเจรจาธุรกิจก็จะนำโชคนำทรัพย์มาให้นะคะ สุขภาพนะคะ ระวังความเครียดเรื่องของการเงินการทองอาจจะทำให้นอนไม่หลับหรือว่าพักผ่อนไม่เต็มที่นะคะ ถ้าช่วงนี้หายเหนื่อยแล้วก็หาเวลาพักผ่อนดูแลตัวเองดูแลคนที่คุณรักนะคะ คนโสดสัปดาห์นี้อาจจะพบเนื้อคู่จากการทำงาน พบคนที่ถูกใจนะคะ มีเรื่องของอายุที่ห่างกันหรือว่ามีความแตกต่างกันบางอย่าง ก็จะทำให้รักเติบโตนะคะ ส่วนท่านที่มีคู่แล้วความรักหวานชื่นดีนะคะ เป็นสัปดาห์ที่รู้ใจ บางรายเกี่ยวกับครอบครัวบุตรหลานในบ้านให้โชค สัตว์เลี้ยงให้โชคในสัปดาห์นี้ค่ะหากท่านใดสนใจดูดวงไพ่ยิปซี หรือปรึกษาเรื่องดาวกรรมส่วนตัวกับหนิง คุณสามารถ inbox มาที่เพจ KarmicKensho ได้เลยค่ะ หนิงจะรีบตอบกลับไป ฝากกด Subscribe ติดตามช่อง YouTube KarmicKensho ของหนิงด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ